สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ เจ็ด กันยา หกห้านะครับ เป็นวันเดียวกันนะครับกับหวยลาวนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่เจ็ดนะครับหวยลาวลงไว้แล้วนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับไปดูได้เลยนะครับผม ส่วนงวดที่ผ่านมาสำหรับหวยฮานอยนะครับวันที่หกนะครับเข้าไปอีกแล้วนะครับหนึ่งนอยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ วี ไอ พี นะครับ หกศูนย์ออกล่าง วี ไอ พี นะครับตรงๆนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับเหมือนพิเศษนะครับบนออกสองเก้านะครับให้สองแปด ประมาณนี้นะครับส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าเกือบทุกทุกนอยนะครับ เข้าทุกนอยเลยนะครับวิ่งสอง วิ่งเจ็ดเด่นสี่วิ่งศูนย์ วันที่หกเข้าหนึ่งนอยนะครับผมมาตามต่อวันที่เจ็ดนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับเราจะเอาหวยวันที่หกนะครับมาคำนวณนะครับ นอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม เป็นการคำนวณตัวเลขนะครับสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผมมาดูที่ นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า สองหนึ่ง หนึ่งสอง เด่นเก้าวิ่งหนึ่ง นอยปกติ ช่วงนี้หวยฮะฮานอยกำลังเดินดีนะครับเข้าเกือบทุกวันนะครับ วันละนอยวันละนอยวันละสองนอยสามนอยก็มีนะครับเข้าทั้งสามก็มี นอยปกติก็จะมีนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เก้าสี่ สี่เก้า เด่นหนึ่งวิ่งสี่ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าแปด แปดห้า เด่นแปดวิ่งห้า ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวแล้วไปเล่นแต่ละหน่อยบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ